ลูกพระธรรม ลูกคุณครูแม่ใหญ่ทั่วโลกนะครับ วันนี้ผมมาเชิญชวนทุกท่านนะครับ ให้มา ร่วมกันปฏิบัติธรรม กันใจใสๆแผ่เมตตานะครับ จากเช้าวันนี้ผมก็เชื่อว่า ทุกท่านได้เห็น จากข่าวที่ออกไปนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ผมก็คิดว่าพลังที่เราจะมาร่วมกันนับล้านนะครับ เพื่อปฏิบัติธรรมเพื่อแผ่เมตตา นะครับ ให้กับ สิ่งที่มันไม่ดีที่จะเกิดขึ้นกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อของเรานะฮะให้มันหายไป นะครับ หลวงพ่อมีความหมายต่อเรามากครับ ถ้าไม่มีหลวงพ่อก็ไม่มีเรา นะครับ หลวงพ่อเปรียบประดุจเหมือนแสงสว่างให้กับชาวโลก สันติสุขของโลกจะเกิดขึ้นได้ ถ้าทุกคนนั่ง ขัดสมาธิแล้วก็นั่งตึกนึกถึงศูนย์กลางกายนะครับ สิ่งเหล่านี้จะหายไปหมดเลยครับ ถ้าเกิดมีสิ่งไม่ดีเกิดขึ้นกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อของเรา นะครับก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับ ที่นั่งดูอยู่ว่า ถ้าท่านเดินทางมาได้ เดินทางมาร่วมกันปฏิบัติธรรมกับผมนะครับ นะกับ พี่น้องของเราอีกจำนวนมากนะครับ ยิ่งมากันได้ทั้งประเทศก็ยิ่งเป็นเรื่องที่ดีครับ เริ่มตั้งแต่วันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้มากันให้หมดนะครับ เราไม่ต้องรอนะฮะ เรื่องพรุ่งนี้คราวนี้คงไม่ต้องรอแล้วครับ นะครับ เรียนเชิญมา ปฏิบัติธรรมครั้งใหญ่ของเรานะครับ เพื่อให้พลังแห่งสันติสุขมันเกิดขึ้น นะครับนำความสันติสุขมาสู่ประเทศไทยของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้เรื่องที่มันเป็นเรื่องเข้าใจผิด เป็นเรื่องที่ มองข้ามไปได้เป็นที่ประจักษ์ ให้หลวงพ่อเรา ท่านได้รับความยุติธรรม ให้พ้นมลทินจากที่ถูกใส่ร้าย อันนี้ส่งผลบุญที่เรามาร่วมกันนะครับ เป็นจำนวนล้านนะครับ ก็จะทำให้เราอยู่ในวงบุญของพระเดชคุณพ่อนะครับ ทุกภพทุกชาติไปนะครับตราบจนถึงวันถึงที่สุดแห่งธรรมครับ เรียนเชิญนะครับ ผมจะรอคอยทุกท่านอยู่